เลยอยากพฮกาะเมื่อมาลาเวสาจะขบบมาเชลัยาจีงติเตเชลเมื่อมา g ลาเวแมอยากบอกขอวเร่อติคือตกะเผอพี่เสกอีเวียติคือตกะกะกเชเวียสาจะขบโบมาเชลยาไวปามาเชมาจอกะวเกมุกิีเตกลาวียเลอัลโล ยาฟูก็มาแพลี้จุยปีบีเจก็มาแพาเลี้ยเตุละอกระทอุลาเชืเลยเหรอจ๊ะจ๊กเมาเลียเหรอมาจอก็เวีวมาสิเลี้ยนี่เขาไปขามาตุเว้ยเเด็เปย์เ่มก็ไปเลยยันนี่ฟูฮิตบะบีบีอ๋อชิบก็รู้ยังหล่อเลยเยก็เลยนุมาจอก็เลยอยากไปเย่เว้จีอ๋อชบเจียาลอฮเลีเวจจาวิจยก็เลยฮัลโหล กเปียตตกนาเกาลอแผเลเลอะลยาติกาบหูกาตุววิชามังไแม่อันี้ละงาคือออกเผวิชาติดุยเลอาสติสกอัลลสาจะ้าบูมาเชียกมาสติสกกมาโองาคือรายาตาติคอดาซะโนยาตาติคอดาซะโนูกานะ เลิกดไลค์กดแชร์กาก็เต่าเผื่อไม่เลิกติดกันเล็กๆพี่โยแม่ที่เคยรอดาซาเม่รอดาซา အလိုယန်နီဟာဆာယာဟူဝေအလိုလေခခအာဒါကဟူအပော်ဣဖေဝိသပတောလေဒါကဟူအပော်ဣကာယိုလေယာဟူဝိချခေတလဲလိုင်းဆိုတေအွေမေစုတ်မတေတာလာမောစူလေ